เมื่อพ่อพาคนบาปอย่างผมไปสรงน้ำพระล้างซวย ที่ชัยภูมิบ้านเกิดผม สืบเนื่องมาจากทำธุรกิจก็ถูกโกง ขั้นแรกพ่อแวะซื้อรีเจนซี่ถวายพระ เฮ้ย ไม่ใช่แหวนลังนก
ก็หนูเห็นพ่อควักแบงค์ห้าร้อยก็นึกว่าซื้อรีเจนซี่
ส่วนผมต้องซื้อกับแกล้มถวายพระ เฮ้ย ไม่ใช่ ข้าวมันไก่ นรกจะกินกระบาลผมไหมครับเนี่ยร้านตั้งอยู่เยื้องโรงเรียนบ้านโนนน้อย เป็นร้านดังในอำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ ที่ลือกันว่าให้เยอะและอร่อยที่สุดในอำเภอเชียวนะ และแล้วเราก็มาถึงวัดเนินสง่า วัดที่ผมบวช กุฏินี้เป็นกุฏิของหลวงปู่ผม หรือเป็นปู่ผมด้วย ปู่ก็หมายถึงพ่อของพ่อนี่แหละครับ บวชตลอดชีวิต บวชตั้งแต่คุณย่าเสียแล้ว
ดูทรงจะชอบวงเพื่อชีวิตมากเลยนะครับหลวงปู่
และแล้วพระเอกของงานก็ขับเทสลาโมเดลสามเข้ามาถึงกุฏิสักที
เขาเรียกสกูตเตอร์ไฟฟ้า
ไฮไลท์ของงานวันนี้ คือการทำบุญสรงน้ำพระเพื่อขอพรเริ่มจากคุณพ่อกับคุณแม่ก่อนเลยครับ คิวต่อไปคือพี่สาวแสนสวยกับหลานสาวของผมเอง
ขอให้หนูสวยวันสวยคืนด้วยไหมคะหลวงปู่
ถึงทีผมสรงน้ำพระแต่ไม่มีใครถ่ายให้ผมสักคนเลย ต่อไปคือพ่อกับแม่ ส่วนผมก็ทำนะ แต่ก็เหมือนเดิมไม่มีใครถ่ายให้ผม เชื่อเรื่องทำบุญแล้วได้โชคไหมครับ และแล้วโชคก็มา
พี่ก๊อฟคะจองคิวถ่ายภาพงานแต่ง สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ
สรุปยอดการทำบุญวันนี้ ข้าวมันไก่ ห้าสิบ บาท ได้คิวงานคืนมา ห้าพัน บาท สำหรับใครสายมูที่ต้องการมามูทำบุญ หรืออยากกินข้าวมันไก่ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกลายแทง